สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเข้าสู่รายการ HOTLINE สายสุขภาพนะคะ วันนี้ใครที่กำลังเครียดกำลังกังวลเกี่ยวกับผลจากการไปตรวจ check up สุขภาพ แล้วพบว่า คอเลสเตอรอลตัวไม่ดี คือตัว LDL เนี่ยมันสูงทำยังไงดีจำกัดอาหารการกินยังไงดี หรือว่าถ้าจำกัดแล้วมันก็ยังสูงอยู่ทำอย่างไรที่จะมีตัวช่วยไปช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ไหม แล้วก็บางคนบอกว่าไม่อยากกินยา ขอวิธีอื่นก่อนได้ไหม วันนี้เรามีคำแนะนำด้วยนะคะ เป็นนวัตกรรมล่าสุดของม.เกษตรศาสตร์ค่ะ เขาวิจัยจากข้าวโพดสีม่วง พบสารสำคัญตัวหนึ่งค่ะ ว่าสามารถที่จะช่วยในการยับยั้งขบวนการสร้างคอเลสเตอรอลในร่างกายได้ด้วยนะคะกระบวนการที่ว่านี้มันเป็นยังไง แล้วทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีผลดีกับร่างกายเราโดยเฉพาะคนที่มี LDL เกินผิดปกติได้อย่างไรบ้าง ช่วงหน้ามาพบกับนักวิจัยทั้งสองท่านครู่เดียวค่ะ และช่วงนี้นะคะเรามาพูดคุยกับนักวิจัยทั้งสองท่านนะคะ ที่จะมาพูดถึงนวัตกรรมวิจัยข้าวโพดม่วง เป็นข่าวดีสำหรับทุกคนนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลตัวไม่ดี LDL ที่สูงทำยังไง วันนี้มีคำตอบนะคะ พูดคุยค่ะทั้งสองท่านท่านแรกท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท TST Health จำกัดดร.ปิยนาถสอนชัยนะคะ อีกท่านหนึ่งท่านเป็นนักวิจัยชำนาญการ สถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตผลทางการเกษตร และอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คุณประภัสสรรักถาวรค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ได้ความรู้อีกแล้ว เรื่องของการวิจัยเกี่ยวกับข้าวโพดสีม่วง
ค่ะ
ค่ะ
หลายๆท่านอาจจะเคยทานนะคะข้าวโพดสีม่วง รสชาติความนุ่มความแข็งอาจจะแตกต่างจากข้าวโพดสีเหลืองข้าวโพดสวิตหรือข้าวโพดข้าวเหนียวที่ทานกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่วันนี้อยากถามว่าผลิตภัณฑ์ที่อาจารย์ปิยนาถนำมาฝากเราเนี่ยมันคืออะไรคะ
คือตัวผลิตภัณฑ์ DCL เนี่ยค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต่อยอดมาจากงานวิจัย คือจริงๆตัวเนี่ยค่ะอยู่ภายใต้ศูนย์บ่มเพาะธุรกิจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กับบริษัท TST Health
DCL ย่อมาจากอะไรคะอาจารย์
คือเราตั้งใจให้มันล้อคำว่าคอเลสเตอรอลที่ดีก็คือดีคอเลสเตอรอลค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ก็ ตัวเนี้ยค่ะเป็นงานวิจัยที่อาจารย์ประภัสสรเนี่ยค่ะ
ค่ะ
วิจัยมานานค่ะถึง6ปี
อืม
6-8 ปีแล้วก็เราก็นำมาพัฒนาต่อเนื่องอีกถึง1ปี
ค่ะ
ที่จะมาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร DCL ตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะอาจารย์ปิยนาถคือสนใจ
ค่ะ
สิ่งที่อยู่ใน ศูนย์บ่มเพาะของม.เกษตร
ค่ะคือพอหลังจากที่จบปริญญาเอกแล้วอะค่ะ เราก็ได้เข้ามาอยู่ภายใต้ศูนย์บ่มเพาะ
ค่ะ
พอได้มาอยู่ภายใต้เนี่ยเราก็ได้เลือกงานวิจัยที่จะตอบโจทย์ปัญหาสุขภาพของในยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ยุคปัจจุบันเนี่ยจะมีโรค NCD ซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะพูดถึงในบางมันเป็นโรคที่เกี่ยวกับ พฤติกรรม
โรคเรื้อรัง
ฉะนั้น ใช่ค่ะ
โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง
ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นโรคที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพฤติกรรมการกินการพักผ่อนการออกกำลังกายอย่างเงี้ยนะคะคราวนี้เราก็คิดว่าตัวเนี้ยน่าจะตัวที่ตอบโจทย์เพราะว่าเนื่องจาก
ค่ะ
มุ่งเน้นในการแก้ปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลโดยตรงค่ะ
พูดถึงคอเลสเตอรอลนะคะอาจารย์ทั้งสองท่านหลายๆคนกลัว บางคนเนี่ยตัวเล็กๆไปตรวจสุขภาพประจำปี พอผลออกมาแล้วตกใจว่าทำไมผมผอมแต่ว่าผลของคอเลสเตอรอลโดยรวมหรือว่าตัวไม่ดีมันสูง
ใช่ค่ะ
นะคะ ทั้งที่จริงๆแล้วดูจากรูปร่างไม่ได้ใช่ไหมคะ
อันนี้ ใช่ค่ะอันนี้เป็น pain point ตอนที่เราเข้าไปเสนอว่าเราต้องการเลือกงานวิจัยเนี่ยค่ะตัวนี้มันเป็น pain point ของทางต่ายว่า ทุกคนจะมองว่าต่ายเนี่ยอ้วนแล้วยังไงก็ต้องมีคอเลสเตอรอลสูงแน่นอนแต่เราบอกว่า
สูงแน่นอน ค่ะ
เนื่องจากเรารู้ว่าเราจะต้องกินอะไร
ค่ะ
ค่ะก็มันก็จะทำให้ผลเลือดคือการดูไขมันนะคะมันต้องดูที่ผลเลือดมันก็เลยดูจากรูปร่างไม่ได้เลยซะทีเดียวเพราะว่าคนที่ผอมๆเนี่ยคอเลสเตอรอลก็สูงเช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อทั้งสองท่านก็ตรวจเป็นประจำด้วย
ใช่ค่ะ ก็ตรวจเป็นประจำ
ค่ะ เพราะว่าทำวิจัยแบบนี้เราก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะอย่างที่คุณต่ายบอกว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่าคุณต่ายน่าจะ LDL สูงแต่จริงๆไม่สูง
ใช่ค่ะ ไม่สูงค่ะตอนนี้ไม่เกิน200มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าจะเรียกว่าสูงเนี่ยมันต้องเกินเท่าไหร่คะ
ก็คือเกิน200มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรค่ะ
อันตรายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทางการแพทย์ค่ะ
พูดถึงคอเลสเตอรอลถ้าเกิดมันสูงเนี่ยมันมีผลต่อปัญหาสุขภาพยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ มันก็ถ้าเกิดเรามีระดับของไขมันในเลือดสูงต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆ มันก็จะเกิดการที่ไขมันตัวที่มันไม่ดี
ค่ะ
LDL เนี่ยค่ะไปเกาะอยู่ตามผนังหลอดเลือดของเรา ซึ่งถ้ามันเกาะเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เส้นเลือดเส้นนั้นน่ะตีบ
อืม
ซึ่งจะลิงก์มาทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับพวก ความดันโลหิตสูงได้นะคะแล้วก็จะได้ยินบ่อยๆเรื่องเกี่ยวกับว่าถ้าคนที่มีไขมันในเลือดสูงเนี่ยอาจจะลิงก์ไปถึงปัญหาเส้นเลือดในสมองหรือที่หัวใจตีบได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็อาจจะทำให้ไปถึงเช่นโรคเส้นเลือดในสมองแตกอะไรประมาณนี้ค่ะ
ทุกวันนี้เราต้องระมัดระวังไม่ว่าจะกินจะอะไรต้องเลือกว่าเอ๊ะอันนี้มันมีคอเลสเตอรอลสูงหรือเปล่านะคะเพราะว่ากลัวผลตรวจออกมาแล้วมันสูงตอนนั้นล่ะต้องกินยาลดกันละนะคะแล้วก็
ใช่
ใช่ค่ะ
มีผลข้างเคียงบางอย่างซึ่งหลายคนไม่อยากไปแตะต้องยาลดไขมันด้วย
ใช
นะคะทำไมต้องเป็นข้าวโพดสีม่วงด้วยคะอาจารย์
่ ค่ะก็ต้องขอสืบเนื่องไปเมื่อ8ปีที่แล้วค่ะทาง เราเนี่ยได้มีการร่วมงานวิจัยกับท่านอาจารย์โชคชัยเอกทัศนวรรณเป็นอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญของสถาบันวิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะก็ณขณะนั้นเนี่ยได้ทำการพัฒนาสายพันธุ์ของข้าวโพดม่วงให้มีปริมาณสารแอนโทไซยานินสูง
ค่ะ เดี๋ยวนะคะสารที่มีในข้าวโพดม่วงชื่อว่า
สารแอนโทไซยานินค่ะ
แอนโทไซยานินเหมือนคุ้นๆนะคะ
ใช่ มันเป็นสารสีจากธรรมชาติค่ะที่ มีสีม่วงเป็นสารประสิทธิภาพสูงที่มีฤทธิ์ในด้านของการต้านอนุมูลอิสระได้ดี
ค่ะ อืม
อันนี้หลาย ๆ ท่านคงจะคุ้นหูกัน
ค่ะ
แล้วในขณะนั้นเนี่ย เมื่อ 8 ปีที่แล้ว เรามีความต้องการที่จะพัฒนาเหมือนให้ผลิตภัณฑ์จากตัวข้าวโพดม่วงตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระที่สามารถผลิตได้ในประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
โดยเกษตรกรนะคะแล้วก็มีความปลอดภัยลดการนำเข้าสารในกลุ่มนี้เนี่ยจากต่างประเทศนะคะ
อืม
แล้วพอเราทำงานวิจัยมาเรื่อยๆเนี่ยทำให้เราคัดเลือกมาได้มาเป็นสายพันธุ์ที่ชื่อ KPSC 903 และ 901 อันนี้เนี่ยค้นพบว่า
ค่ะ ปลูกที่ไหนคะ
ปลูกที่ทางไร่สุวรรณค่ะ ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้ พอเรามาทำการคัดเลือกสายพันธุ์แล้วเนี่ยเราก็พบว่าสายพันธุ์ของข้าวโพดม่วงลูกผสม KPSC 903 และ 901 จะมี
อันนี้เป็นชื่อสายพันธุ์ของข้าวโพดม่วง
ใช่เป็นชื่อสายพันธุ์ค่ะ ก็จะมีปริมาณของสารแอนโทไซยานินที่มีสีม่วงตัวนี้สูงมากๆ เทียบเท่ากับเบอร์รี่เลย
อืม
ในขณะที่เราสามารถที่จะผลิตได้เองในประเทศไทย
ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ทำการศึกษาค้นคว้าจนพบว่าตัวนี้แหละ มันมีความน่าสนใจและมีคุณค่าที่ดีต่อสุขภาพของเราค่ะ
ค่ะอยากทราบจุดเริ่มต้นว่าอาจารย์ต่ายและอาจารย์ประภัสสรเนี่ยไปเจอกันได้ยังไงแล้วก็มาตัดสินใจเลือกที่จะเลือกนวัตกรรมตัวนี้ออกมาได้ยังไงคะ
พอหลังที่บอกค่ะ คือจบปริญญาเอกปุ๊บก็ได้เข้าภายใต้ศูนย์บ่มเพาะ เราต้องเลือกงานวิจัย
ค่ะ
1งานหรือ2งานก็ตามแต่ว่าเหมือนเราซื้องานวิจัยตัวนี้ค่ะ เพื่อมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์
อยากรู้ตอนนั้นที่ตัดสินใจเลือกเนี่ยไปถูกใจอะไรกับข้าวโพดม่วงคะ
อาจารย์ได้บรรยายมาว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์ใช้เนี่ยค่ะ มันจะทำให้เกิดเขาเรียกว่า zero waste ก็คือ 1 คือนอกจากคุณค่ามันแล้วค่ะ ของที่มันต้องเหลือทิ้ง อาจารย์ไม่ได้ทิ้งเลย อาจารย์เอามาสกัดเป็นสารแอนโทไซยานิน ซึ่งต่ายทำงานตรงด้านนี้มาแล้วรู้ว่าสารแอนโทไซยานินที่ต่างประเทศเนี่ยค่าเขาเรียกว่าสารตัวเนี้ย1กรัมปกติราคาตั้งแต่ 5,000 บาทถึง 30,000 บาท
โอ้
คราวนี้เรามองว่า
อันนี้มูลค่าเฉพาะสารตัวนี้เหรอคะแค่ตัวสาร
แค่ตัวสารตัวนี้ค่ะ แต่มองว่าตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญคือใช้พันธุ์จากบ้านเรา ใช้สิ่งที่ มันต้องจริงๆมันต้องทิ้ง เรามองว่ามันคือประโยชน์ที่ รีไซเคิลใช้ได้หมดค่ะ อันนี้คือเป็นจุดแล้วพอคุยกับอาจารย์ว่านอกจากมันเป็นสารต้านอนุมูลแล้วมันทำอะไรได้อีก
อืม
อาจารย์บอกว่าเป็น ตัวที่บล็อกการสร้างคอเลสเตอรอล
ค่ะ
อันนี้คือจุดที่เป็นจุดที่ มันคือ perfect ทุกอย่าง คือ perfect ในทั้งเรื่องของคุณค่า perfect ในเรื่องของคุณค่าราคาอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะแต่การบล็อกเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงคะอาจารย์ว่าสารตัวนี้เขาสามารถไปบล็อกคอเลสเตอรอลได้
ค่ะ สำหรับกลไกของสารแอนโทไซยานินตัวนี้นะคะในการที่จะไปช่วยบล็อกคอเลสเตอรอลหรือช่วยดูแลเรื่องระดับของไขมันที่ไม่ดีในเส้นเลือดของเราเนี่ย ตัวสารแอนโทไซยานินค่ะมันจะไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ตัวหนึ่งค่ะที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์คอเลสเตอรอลที่เกิดขึ้นในตับของเรา
อื
ชื่อว่าเอนไซม์ HMG CoA reductase
อาจจะไม่ต้องจำนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าไปยับยั้งเอนไซม์ตัวหนึ่ง
ใช่ ใช่ซึ่งเอนไซม์ตัวนี้เป็นตัวสำคัญเลยถ้ามันทำงานไม่ได้กระบวนการสังเคราะห์คอเลสเตอรอลจะไม่เกิดขึ้น ส่งผลให้ถ้าเกิดเรารับประทานผลิตภัณฑ์ที่มีปริมาณสารแอนโทไซยานินสูงๆ
ค่ะ
ระดับไขมันที่ไม่ดีในเลือดของเราเนี่ยก็จะลดลงตามไปด้วยค่ะ
แต่ก็สงสัยเพราะว่าคอเลสเตอรอลมันก็มี2ตัวใช่ไหมคะตัวดี HDL และตัวไม่ดีคือ LDL
ค่ะ
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาไปบล็อกตัวไม่ดี
ด้วยเขาเรียกว่ามันเป็นข้อมูลเชิงงานวิจัยนะคะที่เขาได้ทำมาแล้วก็ดูถึง pathway ของการสังเคราะห์แล้วว่า
ค่ะ
ตัว สารแอนโทไซยานินที่เราทำการผลิตมาได้เนี้ยมันจะเลือกไปบล็อกในส่วนของ pathway ที่มาจะก่อให้เกิดตัว LDL
อ๋อ
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อเราทานผลิตภัณฑ์ที่ว่านี้เข้าไป
ค่ะ
พอเราทานอาหารอะไรที่อาจจะมีคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยเขาก็สามารถไปบล็อกไปช่วยไปปรับสมดุลไม่ให้มัน
ใช่ อ่า
สูงเกินเหรอคะ
ใช่ค่ะโดยไปยับยั้งกระบวนการสังเคราะห์คอเลสเตอรอลซึ่งจริงๆอาจจะเช่นมันสังเคราะห์ธรรมดาเราไม่ได้ทานอะไรเลยอย่างเงี้ยอยู่ที่ 100% แต่พอรับประทานส่วนของสารที่มีแอนโทไซยานินสูงเข้าไปมันจะไปบล็อกการทำงานการสังเคราะห์คอเลสเตอรอลอาจจะเกิดเหลือเพียงแค่ 50% ซึ่งแน่นอนผลที่ตามมาคือปริมาณคอเลสเตอรอลในเลือดในส่วนที่เป็น
อ๋อค่ะ
LDL ของเราเนี่ยมันก็จะลดลงตามไปด้วย
อืม
แต่คุณสมบัติของตัวนี้ที่มันดีอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าในขณะเดียวกันมันเป็นสาร ที่มีประสิทธิภาพในการที่จะต้านอนุมูลอิสระประสิทธิภาพสูงค่ะแล้วก็มีความปลอดภัยทีนี้พอเรารับประทานไปด้วย
ค่ะ ทำให้เราไม่เสื่อมไม่แก่เร็วอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะร่างกายเราก็จะแข็งแรงไม่ป่วยง่ายแล้วก็เซลล์ของเราก็ไม่แก่เร็วแล้วก็เขาเรียกว่าจริงๆประโยชน์อีกข้อหนึ่งก็คือมันจะไปช่วยลดความเสี่ยงในการที่เซลล์ในร่างกายของเราจะกลายพันธุ์ไปเป็นเซลล์ที่ไม่ดีซึ่งมันก็เกิดมาจากอนุมูลอิสระที่ความเครียดที่เราเจอกันอยู่ทุกวันนี้แหละค่ะ
อืม ก็เป็นสารในกลุ่ม Antioxidant
มลภาวะต่างๆใช่ค่ะ
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะไปยับยั้งกระบวนการ สร้างคอเลสเตอรอลอย่างเดียวแต่ไปช่วยในเรื่องของความเสื่อมเป็น
ใช่ค่ะ
antioxidant ช่วยไม่ให้
ใช่
เซลล์มันแก่เร็วหรือมันกลายพันธุ์
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นแบบนั้น
ใช่ค่ะเพราะว่า จริงๆคุณสมบัติอันดับแรกเลยที่คนส่วนใหญ่จะรู้กันของแอนโทไซยานินคือคุณสมบัติในด้านของการต้านอนุมูลอิสระได้สูงมากเพราะว่ามันเป็นกลุ่มของสารสีม่วงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอเราทำงานวิจัยมาเรื่อยๆทดสอบฤทธิ์ทางชีวภาพด้านต่างๆก็พบว่านอกจากต้านอนุมูลอิสระได้สูงแล้วมันยังมีคุณสมบัติในการที่จะลดคอเลสเตอรอลด้วยกลไกที่มีความปลอดภัยต่อร่างกายของเราก็คืออย่างที่ได้เรียนให้ทราบค่ะไปยับยั้งการทำงานที่ในร่างกายของเราที่เกี่ยวข้องกับสังเคราะห์คอเลสเตอรอล
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โอ้โฮใช้เวลาหลายปีเลยใช่ไหมคะกว่าที่จะตกผลึกแล้วก็ นำออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่านี้ได้
ใช่ก็มากกว่า 8 ปีค่ะ
มากกว่า 8 ปี
เพราะว่ามันก็อาจจะต้องเริ่มตั้งแต่เมื่อตอนที่คัดเลือกสายพันธุ์ของข้าวโพดม่วง ศึกษากระบวนการสกัด ทำยังไงถึงจะใช้กระบวนการสกัดที่มีเทคโนโลยีสีเขียว คือเทคโนโลยีที่ไม่มีการใช้สารเคมี
ค่ะ
สกัดสารแอนโทไซยานินจากข้าวโพดม่วงตัวนี้ให้ได้สารสกัดแอนโทไซยานินที่มีความเข้มข้นสูง
ค่ะ
มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคด้วย
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ทำการทดสอบฤทธิ์ทางชีวภาพด้านต่างๆ จนเรามั่นใจอะค่ะว่าสารแอนโทไซยานินที่มีความเข้มข้นสูงจากข้าวโพดม่วงตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะนำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพได้
เดี๋ยวกลับมาถามอาจารย์ต่ายต่อนะคะช่วงหน้าว่าแล้วจะทานยังไงเหมาะกับใครบ้าง
ค่ะ
แล้วมีผลข้างเคียงไหมบางคนอาจจะทานข้าวโพดไม่ได้แพ้ข้าวโพดทานได้หรือเปล่านอกจากนั้นยังมีประโยชน์ในด้านใดอีกบ้างนะคะเราพักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ คุณผู้ชมคะดิฉันกำลังนั่งดูรางวัลรองชนะเลิศนะคะของทางสารสำคัญที่เขาพบสารสำคัญตัวนี้ในข้าวโพดสีม่วงที่ทั้งสองท่านได้ศึกษาวิจัยแล้วก็ต่อยอดมาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีชื่อว่า DCL นะคะถามอาจารย์ทั้งสองท่านว่ารางวัลนี้ ได้มาได้ยังไงคะ
ค่ะก็จากการที่พอเราทำการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับคุณสมบัตินะคะของตัวสารแอนโทไซยานินจากข้าวโพดม่วงตัวนี้เนี่ยทำให้เราทราบว่ามันมีคุณสมบัติที่ดีต่อสุขภาพมากมายค่ะในปี 2556 เราก็เลยได้นำเอาผลงานตัวนี้น่ะเข้าไปประกวดในนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในครั้งนั้นเนี่ยเราได้รับรางวัลรองชนะเลิศจากการประกวดนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ค่ะแต่ณตอนนั้นชื่อว่า
ผง Super Healthy Powder ค่ะ เรามีการใช้ชื่อนั้นเนื่องจากว่าเราตั้งให้กับล้อให้กับคุณสมบัติของสารตัวนี้ที่เราพบว่ามันมีมากมายเหลือเกินค่ะ
อ๋อนะคะตรงนี้ ดร.ก็เลยสนใจ
ใช่ค่ะก็
ด้วยนะคะ
ไปดูงานแล้วก็ ชื่อก็เพราะ
ค่ะ
คุณค่าก็มี
ค่ะ
สนใจมากค่ะ
มีรางวัลรองชนะเลิศการันตีด้วยตรงนี้ยิ่งมั่นใจเลย
ใช่ค่ะเป็น ตีใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ ถามเรื่องการบริโภคใครบ้างที่สนใจเรื่อง สารสำคัญในข้าวโพดสีม่วงแล้วอยากจะรับประทานเนี่ยมันเหมาะกับใครบ้างคะ
จริงๆก็เหมาะกับ ทุกคนนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกก็เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเราก็ใช้เสริมแล้วก็จุด มุ่งเน้นก็คือเรื่องเกี่ยวกับการบล็อกการสร้างคอเลสเตอรอลแล้วก็นอกจากนั้นมันยังมีสารสำคัญตัวอื่นๆนะคะที่ให้ประโยชน์ ด้านอื่นอย่างครบถ้วนก็อย่างเช่นถ้าสมมติแค่อ่อนเพลียธรรมดาตื่นเช้ามารู้สึกไม่สดชื่นอันนี้ก็รับประทานได้
ค่ะ
เป็นการบำรุงสุขภาพก็คือได้ทุกคนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่ยา
ไม่ใช่ยาค่ะ
ไม่ใช่ยาลดไขมันในเส้นเลือดไม่ใช่ยาลดคอเลสเตอรอลที่เรารับประทานกันอันนี้เป็นตัวเสริม
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ไปขัดขวางเอนไซม์กระบวนการ
กระบวนการใช่ค่ะที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์คอเลสเตอรอล
นะคะ
ซึ่งเป็นสารจากธรรมชาติอีกด้วยเพราะฉะนั้นก็มีความปลอดภัยค่ะ
ค่ะดังนั้นเรื่องผลข้างเคียงเนี่ยคนที่กังวลว่าทานไปแล้วมันจะมีผลข้างเคียงมี side effect อะไรเกิดขึ้นกับร่างกายไหมเนี่ย มีอะไรไหมคะ
อันนี้ก็จะสบายใจได้เนื่องจากว่าตามปกติสำหรับคนที่รับประทานในกลุ่มของยาที่เป็นยาลดคอเลสเตอรอลเนี่ย
ค่ะ
บางทีมันจะมี side effect ในแง่ของการเป็นอาจจะเป็นรู้สึกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ
เหมือนจะอ่อนแรง
มี
ใช่ค่ะกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ใช่ค่ะ แต่ตัวนี้เนี่ยด้วย สารที่มาจากธรรมชาติซึ่งตามปกติเราทานกันอยู่แล้ว
ค่ะ
เป็นสารในกลุ่มของพวกผักมีสีแต่ทีนี้พอเรามาทำสกัดให้มันได้ปริมาณที่มีความข้นสูงขึ้นให้มันสะดวกต่อการที่จะรับประทานเราได้สาร
ค่ะ
ประโยชน์จากธรรมชาติเต็มๆเนี่ยก็จะทำให้เขาสามารถที่จะ ลดคอเลสเตอรอลได้โดยที่ไม่มีอาการข้างเคียงใดๆเลยค่ะ
ถามเรื่องของการบริโภคต้องบริโภคยังไงคะ
ก็อย่างที่บอกค่ะคือถ้าเป็นกลุ่มที่มีปัญหาเราก็ให้รับประทานวันละ2แคปซูล
ค่ะ
ค่ะก็คือเช้าก่อนอาหารก่อนมื้ออาหาร1แคปซูลแล้วก็ก่อนนอน1แคปซูลค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าการสังเคราะห์กลไกการสังเคราะห์เนี่ยจะเกิดขึ้นในเวลากลางคืน ค่ะ
ไม่ต้องเกินนี้ใช่ไหมคะแล้วถ้าคนที่อยากรับประทานเพราะว่ามีสาร
ใช่ค่ะ
antioxidant ด้วยแล้วก็คอเลสเตอรอลก็ปกติไม่ได้สูงเกินทานได้ไหมคะ
ทานได้ค่ะอันนี้เป็นกลุ่มที่บำรุงสุขภาพทั่วไปอันนี้ก็ทานก่อนนอน1เม็ดแค่นั้นค่ะก็คือ ไม่จำเป็นต้องทานคุมเวลาเป็น2ช่วงก็คือแค่ทาน1เม็ดก็สามารถ รับประทานบำรุงสุขภาพได้ตามปกติ
แล้วคำถามทุกคนต้องถามนะคะว่าเวลาซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมารับประทานเนี่ยจะรู้ได้อย่างไรว่าทานไปแล้วเนี่ยมันเห็นผลมันดีกับร่างกายเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่แล้วอะไรมันจะดีขึ้นบ้าง
โดยเบื้องต้นอาการเช็คได้ก็คือการตื่นมาก็สดชื่น ไม่เพลีย ลุกจากทำงานปกติลุกยากๆมันก็จะสดชื่นมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะคือเราเคยทำเคสนะคะก็เรียก Market Test เนี่ยแหละค่ะก็คือ ใน150คนเนี่ยแล้วเราเก็บผลทั้งหมด100คนนะคะก็คือ ใน100คนเนี่ยทุกเคสเนี่ยคอเลสเตอรอลลดลง
ค่ะ
แต่ว่าระดับการลดแตกต่างกันไปเพราะเนื่องจากเราไม่ได้จำกัดอาหารของเขาก็คือให้เขาทานได้ตามปกติแล้วก็ทานตัวนี้ตามระยะเวลาที่เรากำหนดค่ะ
ค่ะ ให้นักวิจัยท่านได้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะว่านอกจากในสารสำคัญในข้าวโพดสีม่วงแล้วยังมีสารสำคัญจากกลุ่มเบอร์รี่ด้วย
ใช่ค่ะก็เรานำไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ DCL เนี่ยร่วมกับเบอร์รี่อีกถึง 5-6 ชนิด
อย่างในตะกร้านี้แม้ว่าจะเป็นของปลอมนะคะแต่ว่านี่เป็นกลุ่มเบอร์รี่ที่เราสกัดสารสำคัญในกลุ่มเบอร์รี่มาอยู่ในแคปซูลที่ว่านี้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะนอกจากนั้นก็ยังมีสารสำคัญตัวอื่นๆค่ะที่เกิดขึ้นมาจากการที่เราทำงานค้นคว้าและวิจัยแล้วก็คิดว่ามันมีประโยชน์ต่อทุกๆท่านที่บริโภคมันแล้วก็ทำการพัฒนาออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ DCL ตัวนี้เพื่อที่จะดูแลสุขภาพของทุกๆคนของตัวเราเองของคนที่เรารักที่เราห่วงใยสุขภาพของเขาได้อย่าง
ค่ะ
ดีมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
อย่างที่บอกโรค NCD นะคะมันเป็นโรคเกี่ยวกับพฤติกรรมโดยหลักก็คือนอกจากที่เราจะทานอาหารให้ครบ5หมู่ลดอาหารที่มีไขมันพักผ่อนเพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอ
ค่ะ
เราก็ให้ DCL ตัวนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการ
ค่ะ
ที่จะทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอพูดถึงเรื่องข้าวโพดสีม่วงเนี่ยเราก็เห็นตามท้องตลาดเขาก็มีขายด้วย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเสียสตางค์ซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะคุณผู้ชมเราทานข้าวโพดสีม่วงเยอะๆเราหวังจะได้สารสำคัญที่ว่านี้มันเหมือนกันไหมคะ
สารสำคัญได้รับเหมือนกันค่ะแต่ปริมาณไม่เท่ากัน เนื่องจากว่าพอเราทำการศึกษาค้นคว้าวิจัยเนี่ยทำการสกัดมาให้อยู่ในรูปแบบที่มันมีความคงคุณค่าของธรรมชาติเนี่ยเกือบ 100% ในขณะเดียวกันมันมีความข้นสูงขึ้นแต่ว่าถ้าเราต้องการรับประทานอันนี้1แคปซูลเราอาจจะต้องทานข้าวโพดถึง10กิโลอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ โอ้ ท้องอืดแน่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้แป้งเข้าไปอีก
อันนี้ก็ทำให้อยู่ในรูปแบบที่มันสะดวกต่อการรับประทานมากขึ้นและได้ปริมาณสารที่ สูงขึ้นด้วย
ค่ะ
ค่ะ
บางคนที่ บริโภคผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอยู่แล้วในตัวอื่นๆแล้วมีตัวนี้ฟังแล้วสนใจ มันสามารถทานร่วมกับตัวอื่นได้ไหมมันจะมีผลอะไรไหมคะ
ค่ะก็ทานได้ปกติค่ะเพราะว่า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแต่ละตัวก็มีคุณค่าทาง โภชนาการคุณค่าทางประโยชน์ต่างๆเนี่ยแตกต่างกันไปแต่ตัวนี้อย่างที่บอกค่ะคือครบถ้วนแล้วเราใส่ ทั้งวิตามินทั้ง สารที่มีประโยชน์อย่างโคเอนไซม์ Q10 สไปรูลิน่าอะไรเงี้ยค่ะใส่ให้ครบถ้วนแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคนที่มีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลอยู่แล้วทานยาลดไขมันอยู่แล้วด้วยสามารถทานควบคู่ไปด้วยกันได้ไหมคะ
ทานได้แน่นอนค่ะเพราะว่าตัวนี้ก็อย่างที่ว่ามันเป็นอาหารเสริมมันก็จะช่วยทำให้เขาเรียกว่าระดับคอเลสเตอรอลที่เป็นตัวที่ไม่ดีของเราเนี่ยมันมีปริมาณที่ลดลงด้วย
ค่ะ
ก็จะ คือจากประสบการณ์อันนี้จากผู้ที่เขาทำ Market Test เนี่ยก็คือจะมีระดับของคอเลสเตอรอลที่ต่ำลง
ค่ะ
เขาเรียกว่าเขาเคยมาบอกว่าผลมันจะดูสวยมากเลยค่ะอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่ทานไปแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ร่วมกันกับตัวยาที่คุณหมอจ่ายให้แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นค่ะจริงๆวัตถุประสงค์ในการทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเราเน้นเพื่อที่จะเสริมสร้างสุขภาพของคนที่รับประทานให้แข็งแรงมากขึ้นไม่ได้มุ่งเน้นเพื่อที่ให้เป็นยาค่ะ
ค่ะ ดังนั้นต้องเข้าใจตรงนี้นะคะว่านี่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดังนั้นก็ต้องไม่พลาดในการทานอาหารให้ครบ5หมู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจำเป็นมากๆค่ะ
แล้วก็วิธีการปฏิบัติในการดูแลตัวเองอยากให้ทั้งสองท่านได้คำแนะนำด้วยเพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็หวั่นวิตกกับโรคระบาดใหญ่นะตอนนี้ที่เรากลัวกันมากที่สุดคือโควิด
อืม
-19 นะคะต้องดูแลตัวเองอย่างดีทีเดียวดังนั้นการทานพวกนี้มันต้องระมัดระวังยังไงบ้างแล้วมันจะมี ส่วนช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นหรือเปล่า
ค่ะก็อันดับแรกก็คงต้อง สู่เบสิกก่อนเกิดจากการที่รับประทานอาหารที่ครบหมู่นะคะออกกำลังกายให้สม่ำเสมอแล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ปราศจากสารเคมี
ค่ะ ค่ะ
ในกรณีที่เราเลี่ยงไม่ได้เนื่องจากว่าทุกคนก็มีภาระมีการทำงานบางทีในตัวของผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งเราพัฒนาแล้วให้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพสะดวกพร้อมบริโภคเพื่อที่จะดูแลสุขภาพของพวกเราเนี่ยให้มันสามารถที่จะไปสู้กับ
ค่ะ
มลภาวะต่างๆโรคภัยต่างๆที่เราจะต้องเจอกันอยู่ในปัจจุบันนี้
อืม ค่ะ
ให้เราสามารถที่จะสู้มันได้ค่ะ
ค่ะเสริมภูมิต้านทานให้แข็งแรงด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะซื้อมีจำหน่ายทั่วไปไหมคะ
ตอนนี้ก็มี เพจFacebook นะคะก็คือ LINE แอดก็มี @dclku ค่ะก็อย่าลืมว่าเป็นของผลิตภัณฑ์ภายใต้ศูนย์บ่มเพาะธุรกิจ
ค่ะ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะก็จะมีคำว่า KU เข้าไปด้วย
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่น สำหรับผู้ที่ชมรายการนี้โดยเฉพาะค่ะก็จะมี
ชมวันนี้แล้วก็สนใจอยากจะซื้อไปรับประทานเนี่ย
ค่ะ
ได้ส่วนลดพิเศษไหมคะ
ได้ค่ะวันนี้ก็คือปกติ เราจะมีโปรโมชั่นคือซื้อ2แถม1
ค่ะ
ปกติราคาจะอยู่ที่ 4,500 บาทตอนนี้เราให้สำหรับผู้ชมรายการนี้คือราคาเพียงเซตละ 3,000 บาท
ค่ะ
ค่ะ
1กระปุกมีกี่แคปซูลคะ
1กระปุกมี30แคปซูลค่ะ
ค่ะเห็นกระปุกเล็กๆแบบนี้นะคะอาจารย์ท่านย้ำว่าที่ราคาค่อนข้างอาจจะสูง
ค่ะ
เพราะว่ามีสกัดยากจริงๆใช่ไหมคะแล้วก็มีสารสำคัญจากทั้งกลุ่มเบอร์รี่ทั้งข้าวโพดสีม่วงซึ่งเป็นสายพันธุ์ผสมที่ปลูกเองโดยเฉพาะสำหรับการทำผลิตภัณฑ์ที่ว่านี้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเอาละค่ะแล้วก็คุณต่ายบอกว่าตัวเองทานเองด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
เห็นน้ำหนักแบบนี้แต่ว่าไม่มีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอล
<laughs> ใช่ค่ะ
ทานมานานหรือยังคะ
อันนี้ก่อนที่จะนำสร้างมาเป็นผลิตภัณฑ์นะคะคือต่ายต้องทำตัวเป็นตัวเองที่ test ก่อน
ค่ะ
ถามว่า test เพราะอะไรเพราะว่า เราต้องการให้แน่ใจว่ามันใช้ได้จริงๆมีเดือนคือก่อนหน้านั้นนะคะเป็นคนที่ไม่มีคอเลสเตอรอลเลยมีเดือนหนึ่งเต็มๆที่ต่ายต้อง take ชานมไข่มุก
ค่ะ
เข้าไปเต็มๆ
เพราะว่าต้องการจะ test ตัวนี้
เพื่อต้องให้ใช่ค่ะแล้วแต่ก็
อุ๊ยเสี่ยงมากนะคะ
เสี่ยงด้วยอร่อยด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็ค่อนข้างคุ้ม <laughs> ก็ พอหลังจากไปตรวจเพราะว่าปกติจะอยู่ที่160ก็ขึ้นไปที่200
ค่ะ
210
โอ้
ชานมไข่มุกเดือนเดียวนะคะเดือนเดียวคุณ
เดือนเดียว
ค่ะ
หมอก็บอกว่าเราก็คุยกับคุณหมอเพราะว่ามีคุณหมอที่ดูแลอยู่คุณหมอก็บอกว่าคุณจะทำอะไรแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเราต้องการ
ค่ะ
test ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
คุณหมอก็เลยบอกว่าโอเคงั้นผมให้แค่3เดือนบอกค่ะ3เดือนรู้แน่นอน
ค่ะ
ก็หลังจากพอเราก็ทาน3เดือนนั้นพอ3เดือนไปตรวจอีกทีปรากฏว่ามันลงมา
เหลือเท่าไรคะ
ก็เหลือ 180
ไม่ถึง200
ไม่ถึง200ค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าผลเนี่ยค่อนข้างใช้ได้เราถึง ทำการ recheck ว่าเรา เราจะได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมา เป็นตัวที่สำเร็จแน่นอนละเพราะว่าก่อนหน้านั้นคือเราไม่อยากปล่อยงานหรือทำผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีประโยชน์จริงๆออกมา
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราก็ได้เห็นนวัตกรรมที่ว่านี้นะคะสำหรับคนที่รักสุขภาพแต่ว่าก่อนจะบริโภคอะไรเนี่ยอยากให้ศึกษาข้อมูล
ค่ะ ค่ะ
ให้มั่นใจก่อนโทรศัพท์ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เบอร์อยู่หน้าจอนะคะคุณผู้ชมจดไว้นะคะว่าสารสำคัญในข้าวโพดม่วงเนี่ยมันดีจริงไหมแล้วก็อยากถามคำถามอะไรสามารถถามกับทางเจ้าหน้าที่ได้
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะที่นำนวัตกรรมที่ว่านี้มาบอกกล่าวกับเราทุกคนนะคะขอบพระคุณค่ะ และสัปดาห์หน้าเวลาเดิมนะคะ บ่ายโมงครึ่งทุกวันอาทิตย์กลับมาพบกันนะคะกับ HOTLINE สายสุขภาพวันนี้สวัสดีค่ะ